สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะทุกคนแอดมินก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะคะรัฐบาลไทยนะคะใครได้เฮบ้างเนาะแอดมินลงให้นะได้เฮนะ ได้เฮทั้งสี่เจ็ดได้เฮทั้งหนึ่งเก้านะทั้ง ทั้ง วันแรกลงแล้วก็โค้งสุดท้ายนะคะ ก็ได้เฮกันนะคะสำหรับรัฐบาลไทยนะคะมินดูก่อนใช่หรือเปล่าเนาะ เอาแอดมินไม่ได้เอาหรอ ตายแล้ว ดูโค้งสุดท้ายโอ้โค้งสุดท้ายได้อยู่สี่เจ็ดนะคะแอดมินลงให้นะคะสี่เจ็ด หนึ่งเก้าก็ได้นะคะสูตรหนึ่งมาตัวชอบด้วยนะคะแอดมินเขียนไว้ให้อยู่นะคะ ยินดีด้วยนะคะไปรับชมย้อนหลังได้นะคะสำหรับรัฐบาลไทยนะคะถ้าไม่เชื่อแอดมินนะคะได้เฮนะคะ สำหรับรัฐบาลลาวพัฒนานะคะก็แอดมินจะพามาสรุปนะคะเสียดายนะคะ เข้ามาแต่หน้านะคะเจ็ดศูนย์นะคะหนึ่งเก้าหนึ่งหกหลุดนะคะ ดูสิทุกคน โอเคนะคะ วันนี้นะคะขอแก้แก้ตัวใหม่นะขอให้มา สุดซอยนะคะเนาะบนล่างนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีสี่ ศูนย์เจ็ด แปดห้าสามนะคะ แอดมินให้เด่นนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ เจ็ดกับห้านะคะ เด่นเจ็ดและเด่นห้านะคะ เด่นเจ็ดนะคะก็จะมีเจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่นะคะ สำหรับเด่นห้านะคะก็จะมีห้าศูนย์นะคะ ห้าสอง ห้าเจ็ดนะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะมีสี่ศูนย์ เก้าหก สองแปด ห้าสามนะคะ อันนี้แถมนะคะ แถมไปหนึ่งห้านะคะเนาะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะจะมีหนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ดนะคะห้าห้านะคะ แต่รู้สึกว่าเบิ้ลรัฐบาลลาวพัฒนาไม่มานานแล้วนะ มาแต่ตัวเก่านะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะจะเป็นเจ็ดสี่ สี่ศูนย์ เก้าหก ห้าสอง อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น ห้าเจ็ดนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า